สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับ มาเบิ่งเพ้อฝันฟาร์มครับ ฟาร์มไก่เป็ดไข่ แล้วก็ฟาร์มไก่ไข่ครับ ในตอนแลงๆเป็ดก็แล่นมาครับ แล่นมาต้อนรับเจ้าของฟาร์มบ่แม่นหยังครับ มากินอาหารครับ มาหาอาหาร เจ้าของฟาร์มกำลังถือถังอาหารมาครับ มาต้อนรับยามแลงครับ พอเห็นอาหารถังอาหารก็แล่นคืนไปคือเก่าครับ แล่นคืนกลับคืนไปคือเก่า เป็ดชุดชุดที่กินอาหารข้างนอกที่เห็นแล่นตามตามนี่เป็นเป็ดที่บ่ได้ผลผลิตครับไข่ครับ เป็นเป็ดเนื้อเป็ดผู้ครับ พวกนี้บ่จำเป็นต้องบำรุงโปรตีนครับ ถ้าไปให้กินโปรตีนหลายก็เลยเอาให้กินแต่ข้าวครับ ส่วนเป็ดไข่ที่ให้ผลผลิตไข่นี่ผมสิแยกไว้ต่างหากครับ เป็ดที่ให้ไข่ผมก็สิแยกไว้ต่างหากครับ แยกไว้ข้างในครับ แยกไว้ข้างในให้กินพวกหัวอาหารครับ พวกนั้นกินเศษอาหารเขาสิบ่ไข่ครับ เขาต้องการโปรตีนอย่างน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ จำเป็นต้องให้กินหัวอาหารครับ ผมก็ให้กินหัวอาหารอย่างเดียวครับ ผมบ่ได้ให้กินเศษข้าวเศษห้ำครับ ผมให้กินหัวอาหารอย่างเดียวสำหรับเป็ดที่ให้ผลผลิตไข่ครับ นะครับ มื้อหนึ่งก็กินหลายเติบครับ นี่แหละครับ มื้อหนึ่งก็ประมาณสิบโลพู้นล่ะครับ เป็ดร้อยกว่าตัวครับ สิบ สิบ สิบโล หลังจากที่ให้อาหารเป็ดแล้วผมก็ไปให้อาหารลูกไก่ครับ ลูกไก่ที่ผมฟักไว้ประมาณสิบกว่าตัวเป็นลูกไก่พันทางกับลูกไก่ไข่ครับ ไก่ไข่ไอ้บราห์มันล็อกที่ผมฟักไว้ครับ นี่ครับ